สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกีฬาดังค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปติดตามผลการแข่งขันล่าสุดของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในศึก VNL 2025 ที่หลายคนกำลังติดตามกันอย่างใกล้ชิด ในการแข่งขันนัดที่ 3 เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา สาวไทยของเราต้องเจอกับบททดสอบสุดหิน นั่นก็คือทีมชาติตุรกี แชมป์เก่าปี 2023 และทีมอันดับหนึ่งของโลกจากทวีปยุโรปค่ะ แม้จะรู้ว่าเป็นเกมที่ยากตั้งแต่ต้น แต่ไทยก็เปิดเซตแรกได้น่าประทับใจมากค่ะ บี้กันแต้มต่อแต้ม จนเกือบมีลุ้นถึงช่วงท้าย ก่อนจะพ่ายไปแบบเฉียดฉิว 23-25 จากนั้นในเซตที่ 2 และ 3 ทีมตุรกีก็โชว์ความแข็งแกร่ง ทั้งลูกบล็อก เสิร์ฟ และการเคลื่อนที่ที่แม่นยำ ทำให้ไทยต้านไม่ไหว แพ้ไป 0-3 เซต 23-25 14-25 และ 22-25 ในเกมนี้พิมพิชยา ก๊กรัมย์ยังคงเป็นตัวหลักทำไป 15 แต้ม ขณะที่ดลพรสินโพก็ช่วยเติมเกมรุกได้อีก 10 แต้มค่ะ ส่วนฝั่งตุรกี คนที่โดดเด่นที่สุดคือ คารูทาสุ กดไปถึง 19 แต้ม พร้อม 5 เอซและ 4 บล็อก โหดสุดๆ เลยค่ะ แม้ผลการแข่งขันจะออกมาขาดลอย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ กระแสจากเพื่อนบ้านของเราอย่างเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ที่ยังคงติดตามทีมไทยอย่างใกล้ชิด ไม่เพียงแต่ชมเกม แต่แฟนอาเซียนหลายคนยังเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลอย่างล้นหลาม ทั้งให้กำลังใจ ชื่นชม ไปจนถึงสะท้อนมุมมองต่อพี่ใหญ่ของอาเซียน อย่างทีมชาติไทยค่ะ เราไปฟังกันเลยค่ะ ว่าแฟนวอลเลย์เพื่อนบ้านเขาคิดยังไงบ้าง
มาที่ความคิดเห็นแรกที่เรียกเสียงฮือฮาในโลกออนไลน์ได้ไม่น้อยค่ะ ผู้ใช้ชื่อว่า หิวเดิงจากเวียดนาม เขาบอกว่า แมตช์นี้ตุรกียังไม่ใช่ทีมชุด 2 ด้วยซ้ำ แต่ไทยกลับแพ้แบบเต็มไปด้วยปัญหา กลับไปครองอาเซียนให้สนุกก็พอแล้วนะ เป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างเสียดสีแต่ก็พูดตรงเลยทีเดียวค่ะ มุมมองนี้แสดงให้เห็นว่าแฟนเวียดนามบางกลุ่ม คาดหวังว่าทีมไทย ซึ่งเคยครองความยิ่งใหญ่ในอาเซียนมายาวนาน ควรจะเล่นได้สูสีกว่านี้ แม้เจอกับทีมแชมป์โลก แต่น้ำเสียงที่ปิดท้ายด้วยคำว่า ให้สนุกก็พอ พร้อมอีโมจิ ก็สื่อได้ชัดว่าเป็นการแซะเบาๆ ในแบบที่เวียดนามกำลังมั่นใจในฟอร์มของตัวเองในช่วงนี้นั่นเองค่ะ คอมเมนต์นี้ของคุณบ่าวอ้วนมาแบบสั้นๆ แต่แสบสันใช้ได้เลยค่ะ เขาใช้คำว่า เก็บไข่ 9 ฟองแบบเนียนๆ หมายถึงไทยแพ้ 3 นัดรวด โดยไม่ได้แม้แต่เพียงเซตเดียว รวมกันคือ 0-9 เซตเต็มๆ คำว่าไข่หรือ trứng ในภาษาเวียดนาม ใช้เปรียบเทียบกับแต้มศูนย์ คล้ายกับเวลาเราพูดว่ากินไข่ในภาษาไทยค่ะ คอมเมนต์นี้แม้จะขำขัน แต่ก็สะท้อนฟอร์มของทีมไทยในช่วงต้น VNL ปีนี้ ที่ยังไม่สามารถคว้าชัยชนะได้แม้แต่เซตเดียว เป็นอีกหนึ่งเสียงจากแฟนเวียดนามที่กำลังติดตามและจดจ้องฟอร์มของพี่ใหญ่แห่งอาเซียนอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ปีนี้ไทยมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นขึ้นขึ้นลงลง ดังนั้นเล่นได้แบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ น่าจะกำลังให้ดนพรกับเด็กรุ่นใหม่ฝึกแทนที่อัชราพร หัตถยา ทัดดาวแหละ ได้เล่นในระดับนี้ก็ช่วยให้โตเร็วมากเลยนะ แต่ก็น่าจะแพ้ฝรั่งเศสนัดหน้าต่ออีกแหละ
คอมเมนต์จากคุณทันหวู คนนี้มีน้ำเสียงที่ค่อนข้างเข้าอกเข้าใจทีมไทยค่ะ เขามองว่าปีนี้ไทยมีปัญหาเรื่องการจัดตัวนักกีฬาสลับขึ้นลงอยู่ตลอด ซึ่งการเล่นได้ขนาดนี้ เขาก็มองว่าถือว่าโอเคแล้วในสถานการณ์แบบนี้ เขายังมองลึกไปถึงแผนการสร้างทีมใหม่ ที่อาจจะกำลังส่งดนพรสินโพ และเด็กรุ่นใหม่ลงสนาม เพื่อเตรียมแทนที่รุ่นพี่อย่างอัชราพร หัตถยา และทัดดาว ที่เริ่มทยอยโรยรา และที่น่าสนใจคือ เขายังมองว่าการได้ลงเล่นใน VNL ซึ่งเป็นเวทีระดับโลกแบบนี้ แม้จะแพ้แต่จะช่วยให้เด็กไทยโตไวแน่นอน ก่อนปิดท้ายด้วยการคาดการณ์ว่า นัดหน้าก็น่าจะแพ้ฝรั่งเศสต่ออีกแน่ๆ เรียกได้ว่าเป็นคอมเมนต์ที่วิจารณ์ด้วยความเข้าใจ และมองอนาคตของทีมไทยในแง่ระยะยาวมากกว่าผลลัพธ์แค่เกมเดียวค่ะ
คอมเมนต์จากคุณเดียมคุก น่าจะถูกใจแฟนไทยหลายคนนะคะ เธอบอกว่าแม้ทีมไทยจะแพ้ แต่สิ่งที่เธอประทับใจที่สุดคือสปิริตในการเล่น โดยเฉพาะเวลาตามหลัง พวกเขายังพยายามไล่แต้มอย่างต่อเนื่อง ไม่มีการยอมแพ้ง่ายๆเลยค่ะ เธอยังเปรียบเทียบว่าทีมเวียดนามเวลาถูกนำมักจะเสียกำลังใจเร็ว และหมดแรงฮึดสู้ ซึ่งนั่นทำให้เธอรู้สึกชื่นชมจิตใจของนักกีฬาไทยมากกว่าผลการแข่งขัน เป็นอีกหนึ่งเสียงจากแฟนเวียดนามที่สะท้อนให้เห็นว่า แม้จะแพ้ แต่ทีมไทยก็ยังชนะใจใครหลายคนจากทัศนคติในการสู้ไม่ถอยค่ะ อีกหนึ่งคอมเมนต์จากแฟนเวียดนาม คุณโงดึกตรุง ที่พูดอย่างตรงไปตรงมาค่ะ เขาบอกว่าการแพ้ให้กับทีมอย่างตุรกีก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่อีกด้านหนึ่งเขากลับมองว่าทีมไทยเล่นได้น่าเบื่อ หรือ drop ลงชัดเจนในช่วงหลังๆ ที่น่าสนใจคือ เขาปิดท้ายด้วยความมั่นใจว่า ปีนี้เวียดนามมีลุ้นชนะไทยสูงมาก นี่คืออีกหนึ่งเสียงที่สะท้อนความเชื่อมั่นของแฟนเวียดนาม ที่เริ่มมองว่าช่องว่างระหว่างไทยกับเวียดนามในระดับทีมชาติ อาจจะแคบลงกว่าที่เคย และแน่นอนว่าหากเจอกันในสนามจริงเมื่อไหร่ ทั้งแฟนไทยและแฟนเวียดนามก็คงจะตั้งตารอเกมนั้นแน่นอนค่ะ
คุณตวนหมวนคนนี้มาแบบแรงๆค่ะ เขามองว่าทีมไทยปีนี้เล่นได้แย่กว่าปีที่แล้วเสียอีก แล้วก็ประชดเบาๆว่า ยังจะไปโอลิมปิกอีกเหรอ ก่อนจะตบท้ายแบบเจ็บแสบว่า กลับมารังแกเวียดนามไปวันๆก็พอแล้ว
ฟังดูเหมือนจะประชดใช่ไหมคะ แต่ในความประชดนั้นก็แฝงความจริงอย่างหนึ่งว่า ที่ผ่านมาทีมไทยมักชนะเวียดนามได้อย่างสม่ำเสมอ จนทำให้แฟนบางคนรู้สึกว่าเวลาทีมไทยเล่นกับชาติอื่น แล้วแพ้ กลับมาเล่นกับเวียดนามก็มักจะคืนฟอร์มเก่งทันที นี่จึงเป็นคอมเมนต์ที่ผสมทั้งอารมณ์ น้อยใจ วิจารณ์ และแซะในคราวเดียวกัน สะท้อนได้ดีเลยค่ะว่า เวียดนามกำลังอยากก้าวข้ามเงาไทยแลนด์อย่างแท้จริง ข้ามมาฝั่งแฟนวอลเลย์บอลจากฟิลิปปินส์กันบ้างค่ะ คุณโรเบิร์ตแสดงความคิดเห็นด้วยความสงสัยว่า เกิดอะไรขึ้นกับทีมไทยกันแน่ เพราะที่เขาเห็นในแมตช์ล่าสุดคือ สาวไทยดูกระโดดไม่สุด ตีไม่แรง และไม่มีจังหวะรุกที่รวดเร็วแบบที่เคยเป็นจุดเด่นมาก่อน เขาบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าไทยพึ่งแต่ลูกแตะเบาๆ หรือพยายามตีบอลให้บล็อกออก off the block อย่างเดียว จังหวะเซตเร็วที่เคยเร็วจี๋หายไปหมดเลยค่ะ นี่คือมุมมองของแฟนบอลอาเซียนจากอีกประเทศหนึ่งที่เคยคุ้นชินกับวอลเลย์บอลสปีดไทยแลนด์ที่มีจังหวะเซตเร็ว เต็มไปด้วยความแม่นยำ และจู่โจมเฉียบคม แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่าของดีของไทยหายไป เป็นอีกหนึ่งเสียงที่แฝงทั้งความเสียดาย และคาดหวังให้ทีมไทยกลับคืนสู่ฟอร์มเก่งให้เร็วที่สุดค่ะ คุณมินปาจากฟิลิปปินส์ก็แสดงความสงสัยในผลงานของ 3 ตัวรุกหลักของทีมไทย หรือที่หลายคนคุ้นเคยในฐานะไตรภาคเกมบุกของไทยแลนด์ นั่นก็คือ อัชราพร ชัชชุอร พิมพิชยา แต่ในแมตช์ล่าสุด เขารู้สึกว่ามีแค่พิมพิชยาก๊กรัมย์คนเดียวเท่านั้น ที่ยังสร้างผลงานและมีบทบาทชัดเจนในสนาม คำว่า Trio งองไทยแลนด์ในที่นี้หมายถึง 3 ตัวรุกที่เป็นกำลังหลักของทีมไทย และแฟนฟิลิปปินส์คนนี้ก็สื่อออกมาอย่างชัดเจนว่า ฟอร์มของอีกสองคนดูเงียบกว่าปกติ จนทีมขาดพลังในการโจมตีแบบครบมิติ นี่คือเสียงจากแฟนอาเซียนที่เคยชื่นชมสไตล์เกมรุกของไทยในอดีต และวันนี้พวกเขากำลังรอคอยว่า เมื่อไหร่สามหัวสาวไทยจะกลับมาระเบิดฟอร์มพร้อมกันอีกครั้ง อีกหนึ่งเสียงจากแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ค่ะ คุณเทสซาจีน วิเคราะห์ได้อย่างน่าสนใจว่า ทีมไทยไม่มีตัวปิดเกม หรือที่เขาเรียกว่า finisher อย่างแท้จริง เธอบอกว่าหลายจังหวะไทยขึ้นนำหรือเกือบตีเสมอได้ ก็ไปถึงจุดที่จะจบเซตได้แล้ว แต่กลับขาดความเด็ดขาดในการปิดแต้ม จนสุดท้ายเสียโอกาส และโดนคู่แข่งแซงหรือปิดเกมกลับแทน นี่เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่ตรงไปตรงมาค่ะ เพราะในวอลเลย์บอลระดับโลก การมีผู้เล่นที่เด็ดขาดในช่วงท้ายเซตถือเป็นกุญแจสำคัญในการคว้าชัย และสิ่งที่แฟนฟิลิปปินส์คนนี้เห็น ก็คือทีมไทยยังขาดจุดนั้น คอมเมนต์จาก Diosdado Araneta Bermejo คนนี้น่ารักและจริงใจสุดๆเลยค่ะ เขาเป็นแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามทีมไทยมานาน บอกเลยว่าสมัยก่อนทีมชาติไทยแข็งแกร่งมาก แต่พอมาดูปีนี้เขารู้สึกว่ามันช่างต่างกันโดยสิ้นเชิง เขาเลยเอ่ยปากขอร้องแบบจริงจังว่า ชาวไทยช่วยกันสู้หน่อย เดี๋ยวจะตกชั้นนะ แล้วยังแอบบ่นขำๆอีกว่า พวกเราฟิลิปปินส์ก็เหนื่อยจะแย่แล้วกับเวียดนาม ยังต้องไปลุ้นกับคาซัคสถานอีก ถ้าไทยหลุดไปอีกทีม อย่าทำร้ายจิตใจกันเลยนะ <laughs> เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์จากเพื่อนบ้านที่ทั้งห่วงทั้งเชียร์และทั้งกลัวจะเจอทีมไทยในรอบตกชั้น เรียกได้ว่าไทยยังมีแรงสนับสนุนจากอาเซียนอยู่เต็มเปี่ยมค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเสียงจากเพื่อนบ้านของเราค่ะ ทั้งแฟนวอลเลย์บอลจากเวียดนามและฟิลิปปินส์ที่ร่วมแสดงความเห็นต่อฟอร์มของทีมชาติไทยในช่วงเริ่มต้นของ VNL ปีนี้ จะเห็นได้เลยว่า แม้จะมีทั้งคำวิจารณ์ ความผิดหวัง หรือแม้แต่แซะเล็กๆ น้อยๆ แต่หลายเสียงก็ยังเต็มไปด้วยความห่วงใยและให้กำลังใจ เพราะไทยยังคงเป็นทีมที่แฟนอาเซียนคุ้นเคย และเคยสร้างแรงบันดาลใจให้กับภูมิภาคของเรามานานหลายปี เส้นทางของ VNL 2025 ยังไม่จบง่ายๆ ค่ะ และเราทุกคนก็ยังอยากเห็นทีมไทยลุกขึ้นอีกครั้ง เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคำชนะ คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวไทยกันต่อนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสาระดีกีฬาดัง เพื่อไม่พลาดทุกเสียงจากแฟนกีฬาทั่วอาเซียน และทั่วโลกค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ